สวัสดีค่ะทุกคนนะคะอ่าคลิปนี้อยากมาเว้าในแบบสั้นๆนะคะ ถ้าเว้าบ่เข้าใจก็ต้องขออภัยเด้อพี่น้องเด้ออ่าจุดประสงค์ในการเฮ็ดคลิปของข้อยนะคะ เริ่มจากว่าอ่าข้อยอยู่ประเทศออสเตรเลียนะคะอ่าอยากมาแชร์ประสบการณ์แชร์มุมมอง ในการเฮ็ดงานในประเทศออสเตรเลียนะคะ ว่าถ้าบ่แม่นงานร้านอาหารแหละ เจ้าสิเฮ็ดงานอิหยังได้เนาะข้อยบ่ได้แอนตี้ร้านอาหารไทยนะคะ เพราะว่าข้อย love อ่าข้อยมักเฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารไทยค่ะ เพราะว่าได้กินข้าวฟรีอาหารไทยอร่อยนะคะ พี่น้องเด้อ อันนี้คลิปนี้อ่าที่ข้อยเฮ็ดไปเฮ็ดมานี่คลิปหลายๆคลิปนะคะ จุดประสงค์ก็คือเปิดมุมมองให้คนที่กำลังมาประเทศออสเตรเลีย หรือว่าคนที่อยู่ประเทศออสเตรเลียได้อ่ารู้ว่ามันมีงานนี้งานนั้นที่เราสามารถเฮ็ดได้คนไทยสามารถเฮ็ดได้นะพี่น้องเด้อพี่น้องอ่าและคลิปที่มาอวดว่ารายได้ดีรายได้เท่านี้รายได้เท่านั้นนะคะ อาจสิคิดว่าเป็นการโอ้อวดนะ ถ้าเจ้าคิดว่าเป็นการโอ้อวดก็อ่าแล้วแต่ความคิดไผความคิดมันนะคะ พี่น้องเด้อแต่ข้อยจุดประสงค์จริงๆของข้อยก็คือข้อยอยากเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าแรงผลักดันหรือว่าเวลาเจ้าเบิ่งคลิปโอ้ yeah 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 right อ๋อรายได้เท่านี้เออเฮ็ดงานอันนี้รายได้เท่านี้ข้อยอยากให้อ่าพี่น้องคนไทยหรือว่าคนลาวนะคะได้เอ่อผลักดันตัวเองหรือว่าอ่าเปิดมุมมองในการเฮ็ดงานในอ่าประเทศออสเตรเลีย หรือว่าเพิ่งเริ่มมาและบ่รู้ว่าสิเฮ็ดงานอิหยังนะคะก็อยากให้ลองเป็นอ่าเอาหมายความว่าอยากให้ลองอาชีพที่ข้อยแนะนำเบิ่งนะพี่น้องเด้อแต่ผู้ใดที่มีความสามารถอยู่แล้วนะคะก็เจ้าก็สามารถใช้ skill ของเจ้าเฮ็ดงานอ่าในสายที่เจ้ามักได้นะพี่น้องเด้อเออ แล้วก็อิหยังอีกที่ข้อยอยากเว้าอืมอิหยังอีกที่ข้อยอยากเว้าหลายๆคนอาจสิเข้าใจนะคะ มีคลิปหนึ่งนะคะที่ข้อยจั่วหัวในอ่าคลิปนะคะ ว่ารายได้ห้าสิบเหรียญต่อชั่วโมงข้อยอธิบายเป็นหลายร้อยคลิปเลยนะคะว่า อันนั้นเป็นแค่การจ่าหัวให้คนเขามาเบิ่งเนาะพี่น้องเด้อก็ขอขอบคุณนะคะ ตอนนี้มียอดวิวประมาณหมื่นกว่าวิวแล้วนะคะ อาจจะมีอ่า positive feedback หรือว่า negative feedback ข้อยก็ต้องยินดีรับคำติชมนะคะ บอกหลายคนเลยเด้อว่า ห้าสิบ ดอลลาร์ต่อชั่วโมงนี่เป็นเรื่องอ่าอ่าก็คืองานวันอาทิตย์แล้วก็วัน Public Holiday นะคะ รายได้ประจำอ่าปกติทั่วๆไปนะคะ ถ้าเจ้าเฮ็ดงานนะคะ ก็ได้อยู่ประมาณเรทยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบสอง ดอลลาร์ต่อชั่วโมงนะคะ แล้วแต่ว่าเจ้าสิเฮ็ดงานอิหยังนะคะพี่น้อง ถ้าเจ้าเฮ็ดงานวันเสาร์วันอาทิตย์เรทเจ้าก็สิได้เพิ่ม อันนี้อาจจะเป็นทุกงานเลยนะคะ ถ้าเข้าใจตามกฎหมายนะพี่น้องเด้อเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เรทก็สิได้หลายค่ะ บางอาชีพได้วันเสาร์เอ่อสี่สิบ ดอลลาร์ต่อชั่วโมง วันอาทิตย์เกือบ ห้าสิบ ดอลลาร์นะคะอ่าหมู่ข้อยเฮ็ด disability นะคะได้ เจ็ดสิบ ดอลค่ะ อันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ถ้าเป็น Public Holiday ก็ เรทอ่าหลายกว่าเก่าค่ะพี่น้อง ส่วนข้อยนะคะก็บอกไปแล้วนะคะ ห้าสิบ ดอลลาร์นี่คืออ่าอาจจะเป็น Public Holiday หรือว่าเป็นวันอาทิตย์นะคะอ่าข้อมูลนะคะเจ้าก็สามารถ search ได้ทั่วๆไป หรือว่าเว็บอ่า government ทั่วไปนะคะก็สิโชว์รายได้ค่ะว่าอาชีพนั้นได้เรทจักบาทนะคะ อันนี้ก็คือเอ่อมันมีอ่าข้อมูลอ้างอิงอยู่แล้วนะพี่น้องเด้อ การจั่วคลิปนี่ก็คือบอกว่ารายได้ ห้าสิบ เหรียญต่อชั่วโมง เป็นการแค่อยากให้คนมาเบิ่งซื่อๆนะพี่น้องเด้อบ่ได้มีอ่าจุดประสงค์โอ้อวดอีหยังนะพี่น้องเด้อเออผู้ใดที่มีรายได้หลายๆนะคะข้อยก็ยินดีนำค่ะ แล้วก็ถ้าเจ้าอยากอยากแชร์อิหยังก็กรุณาแชร์ให้คนอื่นได้ฟังนำเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าเอ่อมีหยังติชมก็ติชมได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชม